ไก่แช่แข็งพร้อมเครื่องในตาเอโร่ค่ะ บุ๋มเลือกใช้ข้าวหอมมะลิเก่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตาเอโร่นะคะ ข้าวมันไก่สูตรบุ๋มและเอโร่นะคะทำทานได้หรือจะไปสร้างรายได้กันก็ได้นะคะ เคยเป็นกันไหมคะ เวลาทำข้าวมันไก่ทีไร เวลาต้มไก่ ไก่ก็จะมีความแห้งแข็งกระด้าง หุงข้าวก็แฉะเละจนเกินไป วันนี้บุ๋มมีเทคนิคดีๆมาฝากกันค่ะ ทำตามกันได้ที่คลิปนี้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ บุ๋มจะมาต้มไก่ค่ะ ซึ่งไก่ที่บุ๋มนำมาใช้ก็คือไก่แช่แข็งพร้อมเครื่องในตาเอโร่ค่ะ ซึ่งเขามีความสดสะอาดปลอดภัยประกอบเมนูได้หลากหลายเลยค่ะ เราจะใส่ใบเตยนะคะ ตามด้วยขิงแก่ค่ะ จะทำให้น้ำซุปของเราเนี่ยมีความหอมและดับคาวไก่ได้ดีค่ะ หลังจากใส่ไก่ไปแล้วนะคะ บุ๋มจะใส่เครื่องในไก่เข้าไปด้วยค่ะ ตอนนี้เครื่องในและเลือดไก่ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เราต้มไก่ครบ ห้าสิบ นาทีนะคะ จะเห็นได้ว่าไก่เราลอยขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาน็อกน้ำเย็นกันนะคะ การน็อกน้ำเย็นนะคะ จะช่วยทำให้หนังไก่ของเราเนี่ยตึงสวยและหยุดความร้อน เพื่อให้ไก่ของเรายังคงความนุ่มอยู่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาทำน้ำซุปกันค่ะ ปรุงรสน้ำซุปค่ะ หลังจากฟักสุกแล้วนะคะ เราจะนำน้ำซุปไปหุงข้าวมันไก่ของเรากันค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะทำข้าวมันกันค่ะ โดยบุ๋มเลือกใช้ข้าวหอมมะลิเก่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตาเอโร่นะคะ ข้าวเต็มเมล็ดยาวเรียวสวยนะคะ หุงออกมาข้าวคงตัวไม่เละแน่นอนค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผัดข้าวกันค่ะ ใส่น้ำมันไก่นะคะ ตอนนี้กลิ่นขิงแก่ก็เริ่มหอมขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจียวกระเทียม เพื่อเพิ่มความหอมยิ่งขึ้นค่ะ เราก็ผัดแล้วก็เจียวไปเรื่อยๆ ให้เขามีความเหลืองทองเลยนะคะ จากนั้นเราก็มาปรุงรสกันนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ จากนั้นใส่ข้าวค่ะ เดี๋ยวเราก็จะผัดข้าวนะคะ ให้เม็ดเขาตึงๆนะคะ เพื่อที่จะให้ข้าวเนี้ยมีความหอมสีสวยค่ะ เวลาหุงออกมา นี่ก็คือน้ำซุปที่เราทำกันไว้แล้วนะคะนำมาหุงข้าวได้เลยค่ะ จากนั้นก็คนเขาค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ การทำข้าวมันไก่ก็ต้องมีน้ำจิ้มไก่ค่ะ บุ๋มต้องบอกเลยนะคะว่าน้ำจิ้มไก่ตาเอโร่เขามีความเข้มข้นรสชาติกลมกล่อมทำให้บุ๋มประหยัดเวลาได้เยอะเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมของกันครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตักข้าวใส่กล่องกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นไก่กันเลยค่ะ ใส่เลือดไก่เข้าไปด้วยนะคะ แล้วเราก็จะมาตกแต่งด้วยแตงกวาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวมันไก่สูตรบุ๋มและเอโร่นะคะ สามารถไปทำกันทานได้ หรือจะไปสร้างรายได้กันก็ได้นะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ